ค่ะ ต่อไปเชิญอาจุ๋มจิ๋มค่ะ
กราบคารวะอาจารย์หมอเขียวที่เคารพยิ่ง กราบคารวะครูทุกท่านค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านนะคะ ชื่อประภาพรรณ โอษฐ์ยิ้มพรายอายุ หกสิบสี่ ปี ตอนนี้อยู่จังหวัดชัยนาทค่ะ เป็นนักศึกษาอริยปัญญาตรีชั้นปีที่สอง หลักสูตรเจ็ดปีค่ะ จะมาส่งการบ้านเรื่อง เรื่องที่ไปเข้าค่ายค่ะ มีมีอยู่เรื่องหนึ่ง มีอยู่หลายเรื่องค่ะ เรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องผ้าผ้าขนหนูค่ะ ตัวเองอะชอบผ้าผ้าขนหนูค่ะ ทีนี้มันไปเหมือนกับผ้าเช็ดโต๊ะที่บ้านละ เอ้ยที่สวนเก้า <laughs> ก็มาก็ พับเป็นสี่เหลี่ยมนะคะ ไม่ได้ออกจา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 กตัวชิ้นของมันนะคะ แล้วก็เอากระเป๋าที่ตัวเองคล้องอะทับไว้ แต่พอมาดูที่โต๊ะอะค่ะ ผ้าขนหนูหายค่ะ เหลือแต่กระเป๋า ไปไหนเนาะไปไหนเนาะเออหายก็ช่างมัน เราไม่เป็นไรไว้อะไรอย่างเงี้ยก็เฉยๆอยู่แล้วอะค่ะ แต่ สักพักหนึ่งอะค่ะ หันพอเดินไปข้างหลังอะค่ะ ผ้าขนหนูตัวเอง แขวนอยู่กับผ้าเช็ดโต๊ะ <laughs> เอาไปซะแล้วเหรออะไรเงี้ยค่ะ แต่พอมันดูนะคะ ก็ไม่ได้เปียกไม่ได้อะไรหรอกค่ะ ก็เหมือนผึ่งอยู่อย่างนั้น แล้วก็มามองข้างล่างตรงตรงโต๊ะที่รับอาหารนะคะ ก็มีเหมือนผ้าเหมือนกันค่ะ แต่สีเข้มกว่าของเรา ก็ยังนึกว่า โอ๊ยไม่รู้หรอกว่าเอาของจุ๋มจิ๋มไปเช็ดโต๊ะแล้วหรือยัง แต่ตัวเองไม่ได้คิดอะไรหรอกค่ะพี่นิดหน่อย ก็เอาไปแบบชุบ แบบเหมือนยี่ยี่น้ำอ่ะ แล้วตัวเองก็พันเหมือนเดิมอ่ะ คือจะเช็ดก็เช็ดแบบไม่ได้ใส่ใจ แล้วฉันก็เช็ดหน้าเช็ดหัวได้ อะไรก็ประมาณนี้ค่ะ มาดูอ๋อไม่น่าล่ะ พี่น้องอาจจะแบบนึกว่าคือเหมือนเหมือนกันอะไรเงี้ย แต่มันต่างต่างสีกันนะคะ คือสีเขาเข้มกว่านั่นเอง แต่เราก็แปลกใจมาคุยกับเพื่อนบอกว่า เฮ้ย แต่เขาอะเอากระเป๋าทับนะ กระเป๋าตังทับนะ แต่เราทับบนผ้าขนหนูไงคะ พี่น้องก็อาจจะนึกว่า เฮ้ยเธอ ฉันก็วางกระเป๋าของเธอ แต่ฉันก็หยิบผ้า ผ้าไปเช็ดหรืออะไรอย่างนี้ไง เออ เราก็บอกเออ มันอาจจะเข้าใจผิดกันได้ แต่ใจเราอะค่ะ พี่นิดหน่อย ใจเราไม่ได้แบบโมโหพี่น้องหรือว่าโกรธเคืองพี่น้องเลยเนี่ย แต่ถ้าเป็นแบบเมื่อก่อนแบบถ้าเป็นเพื่อนหรือไปไหนนะ เราจะต้อง โวยวีดแน่ๆเลย แกผ้าเช็ดของฉันหน้าฉันนะไม่ใช่เช็ดโต๊ะนะ เออ อะไรประมาณเนี้ย ก็คิดแบบว่าคิดแบบขำๆกันกับเพื่อนนะคะ เออ เรื่องนี้มันก็แบบจบลงได้ดีคือว่า เราเราไม่ได้ใส่ใจกับตรงนั้นว่า เออมันไม่ใช่เรื่องใหญ่โตอะไรเลยอ่ะบางครั้งแบบมันหล่นไปพื้นหรืออะไรเราก็ยังจำเป็นต้องเช็ดเราก็ต้องเช็ดได้เลยเออเราไม่ได้แบบโอ้โหแบบผู้ดีอะไรดูดีมีชาติตระกูลขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดแบบนั้นเรื่องนี้ก็จบไปเรื่องที่สองคือเรื่อง พี่น้องมาสมัครพรรคอะค่ะ อันนี้จุ๋มจิ๋มก็ว่า ตอนที่ใหม่ๆอ่ะเฮ้ยเราจะไปหาใครเนาะเราจะช่วยได้ยังไงเนาะอะไรเงี้ยค่ะอันนี้ว่ามีโอกาสไปเข้าค่ายอ่ะพออาจารย์พูดเรื่องพรรคตอนคืนก่อนที่จะจบค่ายอ่ะ ก็มีพี่น้องอยู่คนหนึ่งก็นั่งแบบหน้าท่านนั่งหน้า ตัวเองก็ดูที่ป้ายชื่อท่านนะคะก็เรียกเหมือนแบบโอ้โหรู้จักกันมานานนมเลย <laughs> เรียกก็เรียกชื่อท่านไปอาคะอาชื่อนั้นชื่อนี้สมัครก็ยังคะอะไรอย่างเงี้ยเออพูดนี้ยังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ก่อนแล้ว ก็พอสักพักหนึ่งหญิงก็บอกว่าพรุ่งนี้ก็ได้นะคะบัตรประชาชนใบเดียวเองทำหน้าที่ประชาสัมพันธ์เลย เสร็จแล้วก็มีอีกท่านหนึ่งค่ะอันนี้ท่านที่หนึ่งแล้วก็เล็งกันแล้วพระเอกมีอีกท่านหนึ่งท่านมาถามพวก โรคโรคมะเร็งของท่านนะคะ เพื่อนเพื่อนเพื่อนที่ไปด้วย ก็แนะนำสูตรไปอะไรเงี้ยค่ะเพื่อนที่นั่งด้วยกัน เพื่อนไม่ได้ซึมเศร้าหรอกค่ะเพื่อนจ้อเลย <laughs> เพื่อนหายซึมเศร้าแล้วพอเจอพี่ค่ะเพื่อนคุยเก่งมากเลยเพื่อนก็บรรยายไปใหญ่เลยแบบนี้นะเธอแบบนี้นะเธออะไรเงี้ยค่ะเออเราก็ไม่นึกว่า น้องท่านนั้นนะคะได้ได้ก็ได้มาเป็นสมาชิกแล้วมีพี่เป็นญาติกับพี่คนแรกอีกคนที่จุ๋มจิ๋มพูดอะค่ะ ท่านก็มาปรากฏว่า เมื่อวันที่ที่จะจบค่ายอะค่ะ ก็ได้ไปบำเพ็ญตรงนั้นก็ได้มาสามท่านก็ดีใจว่าเอออย่างน้อยเรามาบำเพ็ญตรงนี้นะเราก็ตามหาญาติได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เป็นความภูมิใจของตัวเองแต่ก็มีน้องน้องที่ทำหน้าที่ตรงนั้นอีกคนนึงอ่ะอีกหนึ่งท่านตัวเองก็รับสมัครเองอะค่ะแต่ว่าให้น้องอีกคนนึงอ่ะ ว่าน้องคะตรวจตรวจทานให้ด้วยนะคะเพราะว่าอันนี้เป็นพี่เขียนนะเนาะอะไรเงี้ยเงี้ยค่ะก็น้องบอกโอเคค่ะเขาก็แบบขีดให้พี่คนนั้นเซ็นรับรองเซ็นชื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จบไป เรื่องที่สามมีอีกเรื่องค่ะเรื่องสั้นๆพอไปอยู่ตรงครัวตลอดเลยใช่ไหมคะก็ไม่ได้ออกกำลังกายเลยแต่ตีสี่ปุ๊บแล้วก็ลงมาครัวตลอดทุกวันทุกวันเลย ทำหน้าที่พี่ก็บอกว่าหั่นแบบนี้นะ หั่นแบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ทำของเราแล้วแต่พี่คนหนึ่งมาบอกว่า เฮ้ยต้องหั่นแบบนี้นะอุ้ยไงกันแน่เนี่ยเราก็ไม่รู้จะหั่นยังไงดีเรารับหน้าที่จากพี่คนนี้แล้วนะ เฮ้ยอยากคนนั้นเลยจุ๋มจิ๋มไปถามพี่คนไว้อีกทีดีกว่าเขาเป็นไหนไม่ไงพี่อาหั่นอย่างนี้ใช่ไหมใช่ใช่ใช่เออถ้าพี่คนนี้แกจะพูดอะไรก็ช่างแกเถอะให้แกพูดไปเราก็ทำตามหน้าที่ของพี่คนนี้ก็แล้วกัน ซึ่งตรงเนี้ยเพื่อนคู่ซีก็มีสภาวะเช่นกันค่ะแต่เดี๋ยวรอเพื่อนไม่รู้ว่าเขาจะส่งการบ้านหรือเปล่านะคะคือสภาวะใครสภาวะมันไงพี่ก็บอกว่าของพี่นั้นไม่คิดอะไร แต่เพื่อนบอกว่าเฮ้ยแต่ฉันปากหอมนะแก แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนเขาจะส่งการบ้านหรือเปล่าค่ะก็ส่งการบ้านประมาณนี้ค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะ หัวเรื่องถือว่าเป็นเรื่องอ่า เป็นเรื่องเบิกบานเบิกบานในค่ายนะคะมันมีอะไรที่เหนือความคาดหมายของเราเนาะ
ใช่ค่ะ
เอาผ้าผ้าเราก็ได้ไปเป็นผ้าเช็ดโต๊ะอย่างนี้เคยมีครั้งหนึ่งค่ะ ที่ไปแบบผ้าผ้าโพกศีรษะจิตอาสานั่นแหละแต่มันแบบมันยิ่งกว่าผ้าเช็ดโต๊ะอีกอ่ะ ก็เลยไปเอาของเขาไปเช็ดโต๊ะ เช็ดโต๊ะแล้วก็เนี่ยเขาบอกว่าผ้าเขาเราก็แปลกใจมากเลยดูหน้าตามันผ้าขี้ริ้วชัดๆ
อืม
นี่ผ้าอาจุ๋มจิ๋มไม่ใช่หรอกผ้าอาจุ๋มจิ๋มแต่นะเพราะว่าผ้า ผ้าเช็ดโต๊ะสวนเกล้าท่านท่านสะอาดไงคะมันก็จะ
สะอาดใช่ค่ะ
ต่างมันก็จะไม่ต่างกับผ้าที่เราใช้มากแต่ว่าเคยเคยมีสภาวะครั้งหนึ่งเอาของน้อง
ใช่ค่ะ
<chuckles> น้อง จิตอาสา เอาผ้าเขาไปเช็ดโต๊ะ แล้วก็ไปไม่ใช่โต๊ะในศูนย์ด้วยนะคะโต๊ะนอกสถานที่ตอนนั้นไปเหมือนห้องเรียนนี่แหละเอาไปเช็ดโต๊ะที่นั่น จากนั้นมาฮากันมากเลยว่าจริงๆเหรอพี่ไม่เชื่อเลยนะเนี่ยว่ายังใช้อยู่ <chuckles> เขาบอกว่าเขายังใช้อยู่
เออ
อ่าโอเคใช้อยู่ใช้อยู่ขออภัยตอนนี้เช็ดโต๊ะไปแล้ว <chuckles>
<laughs>
ถ้าจะสละเป็นผ้าเช็ดโต๊ะก็สละถ้าไม่สละก็ไปซักใช้คืน <chuckles> นะ
ใช่
ก็อ่า เป็นเรื่องขำๆกันนะคะเพราะว่าเราก็ไม่ได้สุขทุกข์กับเรื่องนั้นแต่ว่ามันก็เออปรากฏการณ์ที่ได้เห็นอย่างเงี้ยแล้วก็ได้เบิกบานกันนะคะค่ะ
ใช่
เรื่องอื่นๆก็เหมือนกันความเห็น มันไม่ใช่สัจจะเพราะฉะนั้นหั่นแบบไหนเนี่ยมันอยู่ที่มันไม่ใช่ถูกใช่ผิดนะคะ มันอยู่ที่ความคิดเห็นของแต่ละท่านเพราะฉะนั้นน่ะจะเอาผิดเอาถูกกับเรื่องของหั่นแบบไหนเนี่ยไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่เราไม่ยึดไงเราไม่ยึดเพราะฉะนั้นน่ะให้เราทำแบบไหนเราก็ทำได้อะแต่ถ้าเห็นแย้งกันเราก็ต้องเลือกเอาวิธีใดวิธีหนึ่ง
ใช่
อยู่แล้วด้วยต้องมีเหตุผลในการที่เลือก อ่าว่าเอ๊ะถ้าทำไมถึงเลือกแบบนี้อย่างนี้เราก็มาประมาณเอาหมายถึงประมาณให้น้ำหนักเอาว่าควรจะเลือกวิธีไหนใช่ไหมคะ
ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนี้ก็ไม่ใช่เรื่องถูกผิดอีกเราก็รู้ว่าไม่ได้ถูกไม่ได้ผิดหรอก แต่ว่าให้มัน ราบรื่นเนาะ
ใช
ให้ราบรื่นค่ะค่ะค่ะอนุโมทนาพี่จุ๋มจิ๋มค่ะสาธุค่ะ
่